ครับ วันนี้เราจะมาทำเค้กฟองน้ำนะครับ โดยเค้กสูตรนี้ก็ทำเหมือนเค้กฟองน้ำปกตินะครับ เพียงแต่เราใส่ useeudo สองศูนย์สอง ลงไปเพื่อเพิ่มความนุ่มและความชุ่มชื้นของเนื้อเค้กนะครับ แล้วยังทำให้ทานง่ายนะครับ ไม่ติดคอ และยังช่วยเพิ่มความหนาทำให้ตกแต่งง่ายครับ สูตรและตัวอย่าง useeudo สองศูนย์สอง สามารถขอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท useeudo ดอท คอม ครับ อันดับแรกนะครับนำแป้งสาลีนะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ และผงฟูนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็ร่อนเข้าด้วยกันนะครับ ร่อนจนเสร็จแล้วก็ตั้งพักไว้นะครับ หลังจากนั้นนำ useeudo สองศูนย์สอง ครับ ผสมลงไปในน้ำตาลนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่เหลือนะครับ ลงไปในชามนะครับ โดยมีน้ำนะครับ เกลือนะครับ ไข่ไก่ครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่ เอส พี ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตามด้วยกลิ่นนะครับ กลิ่นเนยนะครับ นิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กลิ่นวานิลาครับ ครับ แล้วก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ไปตีนะครับ โดยใช้ความเร็วปานกลางนะครับ จนผสมกันดีแล้วนะครับ ก็ใส่แป้งนะครับที่ร่อนไว้ลงไปนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ตีประมาณ สาม นาทีนะครับ ระหว่างนี้เราก็ไปละลายเนยเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ใส่ลงไปหลังจากที่ไอ้ส่วนผสมขึ้นฟูดีแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สาม นาทีสังเกตว่าส่วนผสมก็เริ่มฟูแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆนะครับ ใส่เนยลงไปนะครับ เนยที่เราละลายไว้แล้วนะครับ แล้วก็รอจนตีเข้ากันดีนะครับ หลังจากเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำออกมานะครับ เพื่อที่จะเทใส่แม่พิมพ์นะครับ โดยที่ใส่ลงไว้ประมาณ สามส่วนสี่ ของแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็นำไปอบนะครับ ที่ความร้อนประมาณ สองร้อย องศานะครับ ประมาณ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับความสูงของภาชนะนะครับ หลังจากอบเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาวางคว่ำไว้บนตะแกรงนะครับ เพื่อให้เย็นนะครับ แล้วนำออกจากภาชนะนะครับ จะเห็นได้ถึงความหนานะครับ และถ้าเราลองชิมก็จะรู้สึกว่าทานง่ายกว่าเค้กปกตินะครับ ไม่ ไม่ติดคอครับ